ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมดอย่างที่ผมบอกก็คือ 14 ไร่ รูปทรงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีทางเข้าออกแบบสบายเลย ราคาเจ้าของขายอยู่ที่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kingdom Supatkorn นะครับเป็นช่องที่รวบรวมที่ดินแปลงสวยๆครับทั่วประเทศไทยครับไว้ให้ทุกท่านได้เลือกชมครับ วันนี้นะครับก็มีที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับที่อยากนำเสนอนะครับให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้ลองชมดูได้ลองเลือกดูนะครับเผื่อว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับกำลังมองหาอยู่นะครับวันนี้เอาใจสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินผืนใหญ่นะครับวันนี้ผมมีที่ดินแปลงนี้ครับอยากนำเสนอที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ตรงพิกัดตรงไหนนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับลองเดินเยี่ยมชมดู ก็ยังไงตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบางคูรัด อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับอย่างที่ผมเกริ่นนำครับว่ามีที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่อยากนำเสนอนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับแล้วก็เป็นประมาณฟิลประมาณบ้านสวนนะครับผมว่าแปลงนี้ครับท่านผู้ชมไม่ควรพลาดต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราได้เจอกันคลิปล่าสุดนะครับก็ห่างหายกันไปประมาณสักหลายอาทิตย์เลยแหละนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมรู้ๆกันนะเนาะว่าช่วงนี้มรสุมเข้านะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับก็วันนี้มีโอกาสนะครับที่แบบว่าวันนี้ฝนไม่ตกแต่ว่าถ้าไม่ตก ก็ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าเมฆกำลังตั้งเค้าเลยครับกำลังมืดมาเลยทีเดียวก็ลุ้นกันนะครับว่าจะตกหรือไม่ตกเดี๋ยววันนี้นะครับ พาเดินดูก่อนเนาะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับจุดเด่นเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจนะครับก็ให้ดูบรรยากาศก่อนเนาะตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าบรรยากาศบ้านสวนนะครับล้อมรอบไปด้วยสวนเลยนะตรงนี้เขาปลูกกล้วยนะครับอันนี้ทางเข้านะครับทางเข้าไปที่ดินของเรานะครับบรรยากาศก็โอเคถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าแถวนี้เป็นสวนตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับก็เดิมทีก็คือทำการเกษตรอยู่นะครับเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยก็คือทั้งหมด 14 ไร่ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับหาดเติมรัก 650 เมตร นะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ หาดเติมรักจากตรงนี้ไปนะครับเนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับ ก็จะมี สวน นะครับเข้าไปข้างในนะครับข้างในเนี่ยก็จะเป็นที่ที่ผมพูดถึงนะครับที่บอกว่า 14 ไร่ เดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับ14 ไร่เนี่ยเริ่มจากตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านลองชมดูหน้ากว้างตรงนี้มันกว้างประมาณสัก190 เมตร ถ้า190 เมตรนะครับก็คือเริ่มจากตรงนี้เลย นะครับเดี๋ยวตามผมมาเลย ตรงนี้ก็จะมีบ่อ นะครับ อันนี้ทีมงานก็กำลังเขียนป้ายอยู่นะครับ ทีมงานเราทีมงานคุณภาพครับ นั่งตากแดดก็ยังได้เลยอ่ะ นะครับ อันนี้ก็คือ หมุดนะครับหมุดจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้หน้ากว้างนะครับก็คือ190 เมตรเนี่ย เริ่มจากตรงนี้เลยนะหมุดอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูตรง190 เมตรก่อนดีกว่านะครับ เริ่มจากตรงหมุดตรงที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่า ตรงเนี้ย มันจะลงไปเดินได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าฝนก็เพิ่งตกนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันแฉะหรือเปล่า ข้างล่างนะครับเนี่ยครับตรงนี้เป็นที่ของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็ปลูกข้าวอยู่นะครับ โอเค แนวเขตอยู่ตรงนู้นจริงๆมันอยู่ด้านบนผมไม่แน่ใจว่าเดินได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้เดินข้างล่างก่อนก็ได้ครับ แนวเขตตรงนี้นะครับก็จะ ปลูก ต้นกล้วย มีต้นกล้วยแหละแล้วก็มีต้นปลูกต้นมะเขือ ตรงคันนาตรงเนี้ย นะครับผมต้องบอกว่าที่ตรงนี้14 ไร่ก็คือหน้ากว้างก็คือ190 เมตรแล้วก็แนวลึกเนี่ยลึกประมาณ120 เมตรนะครับ120 เมตรเนี่ยเริ่มจากตรงไหนเนี่ยผมจะพาดูแต่ว่าตอนนี้เดินดู190 เมตรก่อนนะครับ เนี่ย190 เมตร ที่แปลงนี้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับให้ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็อย่าลืมให้คะแนนที่ดินแปลงนี้ด้วยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้ควรจะได้คะแนนเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้เลย อันนี้เขาเพิ่งหว่านไป เพิ่งหว่านข้าวแนวเขตก็เดินตามนี้เลย ที่ผมบอกว่า190 เมตรเนี่ยก็คือเนี่ย ตรงคันนาตรงเนี้ย ก็เราก็จะปลูกต้น มีต้นน้อยหน่าด้วยนะต้นน้อยหน่า ตรงนี้ แล้วก็จะมีต้นมะละกอด้วยแหละ นะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็น่าจะปลูกผักขาย น่าจะมีพวกใบกะเพราอะครับที่เห็นนะมีใบกะเพรา ตรงนี้เขายกร่องไว้ปลูกผัก ที่ดินแปลงเนี้ยบรรยากาศดีมากแล้วก็ที่เนี่ยสวยมากหน้ากว้างเลยแหละแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างในก็จะมีข้าวกำลังขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าจะซื้อแล้วทำพวกการเกษตรเนี่ยก็เหมาะนะสำหรับที่ดินแปลงนี้ตอนนี้ก็เดินมาสักประมาณสักครึ่งแปลงแล้ว ก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะถึงนะครับ หมุดด้านหลัง คือมันจะมีบางแปลงนะที่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าพื้นที่มันอับแล้วเรารู้สึกว่า ไม่ชอบครับแต่ว่าแปลงเนี้ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศมันดีนะครับแล้วก็หายใจเต็มปอดนะครับเพราะว่าล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ตรงนี้เลยนะหมด อันนี้190 เมตร หมุดอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ เสาหินอยู่ตรงนี้190 เมตรนี่ก็คือหน้ากว้างฝั่งหนึ่งที่ดินของเราเนี่ยหันหน้าทางทิศเหนือเนาะฝั่งโน้นนะทิศเหนือเดี๋ยวผมจะพาเดินดูอีกฝั่งหนึ่ง ก็ โอ้ ตรงนี้ทำไมเขาทำอันนี้สูงจัง สูงมากเลยครับท่านผู้ชม คันดินเนี่ยสูงมากทำสูงเลยครับตรงนี้ผมยืนอยู่ฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ120 เมตรฝั่งเนี้ยยืนอยู่ตรงนี้โคตรสวยเลยครับวิวเดี๋ยวมองดูไปตรงนี้นะครับวิวโคตรสวยเลยเขียวชอุ่มเลย เห็นไหม สวยมากผมว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่อยู่ผมว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ควรพลาดเลยนะ รูปแปลงสวยบรรยากาศดี ถึงแล้วครับหมุดฝั่ง120 เมตรฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะพาเดินดูอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งทางทิศใต้ฝั่งนี้ก็คือ190 เมตรนะครับ190 เมตรก็คือเริ่มจากตรงนี้แหละเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ อันเนี้ยข้างเคียงของเรา ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นบ่อเลี้ยงอะไรน่าจะเลี้ยงปลาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับตรงเนี้ย แต่ว่าของเราที่แน่ของเราก็คือปลูกข้าวแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งที่ใกล้เคียงของเราเนี่ยเพราะว่า เขาน่าจะเลี้ยงปลาคือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้มาเห็นนะผมว่าน่าจะชอบนะเหมือนผมอะท่ามกลางบรรยากาศล้อมรอบด้วยแบบต้นไม้ก็ลองดูนะครับว่าชอบไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าถามผมเนี่ยผมชอบไหมผมชอบเพราะว่าบรรยากาศมันดีแล้วก็ที่ก็สวยด้วยคือหน้ากว้างอะครับตั้ง190อะ เมื่อกี้ผมพาท่านผู้ชมเดินดูฝั่งทางทิศใต้แล้วนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้จะพาเดินดูฝั่งทางทิศตะวันออกนะฮะฝั่งทางทิศตะวันออกตรงนี้เขาก็จะปลูกเป็นพวกตะไคร้ครับก็มีกล้วยตรงคันดินนะครับ ก็จะมีต้นกล้วยเนาะแล้วก็จะมีตะไคร้ ตรงนี้ ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแนวลึกตรงนี้ก็ประมาณ120 เมตรนะครับฝั่งนี้120 เมตรเหมือนกันเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองดูบรรยากาศก่อนก็ได้นะครับเนี่ยที่เขาปลูก มีตะไคร้มีต้นกล้วย เห็นไหมดีเลยแหละผมว่าตรงนี้ดีเลยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ตรงไหนบ้างนะครับที่ดินแปลงนี้ก็คืออยู่ใกล้คลองประปานะครับมหาสวัสดิ์นะครับประมาณสัก 2.7 กิโลเมตรหาดเติมรักนะครับบางบัวทองประมาณสัก 650 เมตรวัดเต็มรักสามัคคีประมาณสัก 1.3 กิโลเมตรโรงเรียนเต็มรักศึกษานะครับประมาณสัก 1.6 กิโลเมตรสนามบางคูรัดสปอร์ตคลับนะครับประมาณสัก 2.2 กิโลเมตรตลาดแม่สมคิดนะครับประมาณสัก 2.4 กิโลเมตรแล้วก็อนามัยบางคูรัดนะครับประมาณสัก 4.2 กิโลเมตรท้องนาคาเฟ่ประมาณ 4.3 กิโลเมตรโรงพยาบาลบางบัวทอง 2 ประมาณสัก 7.4 กิโลเมตร นี่คือสถานที่ใกล้เคียงนะครับของที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมดอย่างที่ผมบอกก็คือ 14 ไร่ รูปทรงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าทางทิศเหนือนะครับแล้วก็มีทางเข้าออกแบบสบายเลย ราคาเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ3,500,000 บาท อันนี้คือต่อไร่นะครับ3,500,000 บาท ถ้าเกิดว่าคิดเป็นต่อตารางวาล่ะนะครับตารางวาละ 8,750 บาท ถ้าเกิดว่ามองแบบเป็นไร่นะครับ ผมว่าก็ถือว่ารับได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นรูปทรงแปลงแล้ว เห็นบริบทรอบข้างแล้วเนี่ยผมว่าก็ถือว่าโอเครับได้นะครับ ราคาทั้งแปลงก็คือ 49 ล้านบาท นี่คือราคาทั้งแปลงนะครับโฉนดนะครับ ผมต้องบอกนะครับว่าเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับปลอดภาระพร้อมโอนนะครับ ค่าใช้จ่ายนะกรมที่ดินนะครับก็คือคนละครึ่งนะครับ ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ผมให้คะแนนของที่ดินแปลงนี้นะครับก็คือ 7 คะแนน ท่านผู้ชมให้คะแนนเท่าไหร่ลองร่วมสนุกกันครับ ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ อยากเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดต่อเราเข้ามาครับ ตามช่องทางที่ขึ้นให้ตามนี้เลย ลองติดต่อเราเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดูข้อมูลทั้งหมดได้นะครับ ตรงใต้คลิป ตรงใต้คลิปตรงนี้นะครับ จะมีรายละเอียดให้นะครับ รูปแปลงราคานะครับ แล้วก็ location นะครับ สามารถดูรายละเอียดตรงใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ